นี่เป็นหุ่นเด็กรุ่นพิเศษที่ผมส่งมาให้เพื่อชิคกี้พายเลยเฉพาะเลยนะครับ
สวัสดีจ้า ฉันเกลียดแก ออกไป สวัสดีค่ะ
แจ็คกี้เนี่ยของเยอะมากเลยอะ
ก็แน่ละสิเธอก็ไม่ใช่ฉันเก็บอยู่ดีนะฉันพูดอะไรอะฉันงง
หมายความว่าไงอะ
โอ้นี่ลูกเล็กเด็กแดงเธอเนี่ยไปไหนหมดฮะ
Chickypie อะเลี้ยงโกโกวาผมสวยอะทุกคนจะเป็นไรไหมถ้าชิคกี้พายอะอยากจะเลี้ยงโกโกวาเด็กน้อยอะ
อะไรนะเลี้ยงเด็กน้อยนี่เธอยังจำไม่ได้เหรอว่าแค่ตัวโตก็สร้างความวุ่นวายให้เราขนาดไหนอะ
ถ้าเธอไม่หลบอะฉันจะชนเธอนะ
ต้องโดน
ต้องโดน
ไม่เอาหรอกฉันไม่เอาอะ
ฉันเอา
ระวังตัวด้วยละกันฉันไม่ยุ่งอะไรเล่า
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล ยังไม่หลับยังไม่หลับ
ขับไปฐานทัพเลย ชิคกี้พายโทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลครับ
เฮ้ยหลับแล้ว สวัสดีค่ะนี่ผู้คุม SQ 777 พอจะมีโกโกวาตัวเล็กให้เราไหมคะพอดีชิคกี้พายอยากเลี้ยงอะค่ะ
ก็พอมีอยู่นะครับ
ส่งให้ได้วันนี้เลยใช่ไหม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้วันนี้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะส่งเลยนะคะ ได้ละเราจะต้องรอจะส่งให้เราวันนี้อะทุกคน
<laughs> ฉันน่ะไม่ใช่ SQ777 หรอก <laughs> นี่เธอจำที่ฉันสั่งได้หรือเปล่า
อะไรเหรอคะ
ที่เราตกลงกันไว้ไงว่าเธอต้องไปอยู่บ้านชิคกี้พายและจะต้องกลั่นแกล้งมันให้มันเนี่ยปวดหัวเข้าใจไหม
ไม่อยากทำค่ะ
นี่เธอจะขัดขืนคำสั่งฉันเหรอถ้าเธอขัดขืนคำสั่งฉันอ่ะฉันอ่ะปล่อยให้เธอเป็นเศษเหล็กเน่าไปเลยนะ
ไม่ จะไม่ขัดคำสั่งแล้วค่ะ
ถ้าเธอทำสำเร็จฉันจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระก็ได้เธอไม่ต้องไปอยู่ในโรงงานที่เธอผลิตมาอีกแล้วอยากเป็นอิสระไหมล่ะ
อยากจริงนะผู้คุม
งั้นอ่ะเอานี่ไป เอาไว้ติดต่อกับฉัน แล้วอย่าลืมล่ะ ไป
วันนี้ เราอะจะต้องรอรับโกโกวาน้อยของเราเฮ้ยมาแล้ว ผู้คุมคนนี้เหรอ
นี่เป็นหุ่นเด็กรุ่นพิเศษที่ผมส่งมาให้เพื่อชิคกี้พายเลยเฉพาะเลยนะครับ
สวัสดีจ้า
น่ารักจังเลยอะแล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
เราไม่มีชื่อจ้ะ
น่ารักแบบนี้ฉันน่ะจะเรียกเธอว่า พระจันทร์เหรอเหมือนพระจันทร์เต็มดวงไง
ไม่เอาไม่ชอบ
ชื่ออะไรดีอะ
งั้นผมว่าเดี๋ยวชิคกี้พายค่อยไปคิดชื่อแล้วกันนะครับผม ขอส่งมอบหุ่นยนต์ตัวเนี้ยให้ชิคกี้พายนะครับ รักษาดูแลดีๆนะครับเพราะของขวัญชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นพิเศษสำหรับคุณเลย
ขอบคุณค่ะงานหน้าเข้าบ้านนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
เซอร์ไพรส์ดีกว่า
ทำอะไรของเธอเนี่ยฉันไม่ชอบ ออกไป
ขอโทษนะ นี่เราอะเอาของขวัญให้ ของขวัญทำไมทำแบบนี้อะ
ขอบคุณนะ
หมายความว่าไงอะ
ฉันไม่ชอบของไม่สวย
ของเสียหมดเลยอะก็จริงอะนะมันไม่มีโบอะไรเลยอะแล้วสีสันอะก็เป็นผู้ใหญ่เกินไป โบไทดัสแม่มีเพื่อนใหม่มาให้แต่เราอะยังไม่มีชื่อนะโบเรียกเขาว่าอะไรดีอะ
แค่ป่องดิ
เอาแก้มป่องเหรอ
เราไม่ชอบ
งั้นอะฉันจะเรียกเธอว่าแก้มใสนะ
ชอบชอบชอบ
ก็ดีละตอนนี้เราได้ชื่อละไทดัสมาเล่นกับแก้มใสสิ
เราขอเล่นด้วยไม่ให้เราเล่นด้วยใช่ไหมสมน้ำหน้า บุ้ม
บุมอะไรอ่ะใครทำอะไรลูก
บัวบุ้มบุ้มไข่ ควายควายควาย
นี่ลูกก็ว่าเขาเกินไปไหมล่ะนี่แก้มใสอ่ะคงไม่ทำนิสัยแบบนั้นหรอก
หนู
ไม่เชื่อหรอกงั้นอ่ะเดี๋ยวแม่จะไปคุยกับแก้มใส นี่แก้มใสเธอได้ทำลูกโป่งของไทดาซาแตกเหรอ เขามาฟ้องฉันนะ
เปล่านี่จ้าก็แค่อยากเล่นกับไทรัฐเอง
หนูไม่ได้ทำจริงๆใช่ไหมแสดงว่าไทดาซาขี้ฟ้อง
Chickypie ตามเรามาเราจะมีอะไรให้ดู
มีอะไรเหรอ โอเคไปก็ไป
ชิคกี้พายนั่งตรงนี้
จ้าจ้า มีอะไรหรือเปล่า
นั่งตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปเอาขนมกับนมมาให้
ทำไมมันดีขนาดนี้อะที่เราพ่นสเปรย์ใส่เขากับของขวัญอะเขาไม่ชอบจริงๆอะก็เขาอะเป็นเด็กเนาะไม่น่าล่ะผู้คุมบอกว่าเป็นตัวเด็ด
นมจ้ะขนมจ้ะ
ขอบคุณนะทำไมเธอน่ารักแบบนี้อะ
กินดีค่ะ
อร่อย
Chickypie อยากดูโชว์พิเศษอะไรไหม
โชว์พิเศษเหรออยากดูสิ
พร้อมหรือยัง
พร้อมสิคะ
โอ้มิวมิว
ใช่ทำไมแก้มใสทำแบบนี้อะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกใช่ไหม
ทำไมต้องแกล้งกันแบบนี้ด้วย หรือว่าเขาจะเล่นอะสงสัยจะเล่นนั่นแหละ
ตรงนี้คงไม่มีคงไม่มีคง สวัสดีค่ะเจ้านาย
สวัสดี
ภารกิจที่ให้ทำสำเร็จลุล่วงดีค่ะ
ดีมาก
จะให้ทำอะไรอีกไหมคะสั่งมาได้เลยค่ะ
เธอจงเข้าไปป่วนให้มากกว่านี้ทุกคนในบ้าน
ได้ค่ะเจ้านาย แกเสร็จฉันแน่ยาย Chickypie ฮึฮึฮึ หลับอยู่ไปแกล้งเจ๊กกี้ดีกว่า ต่อยผมใช่ไหมเดี๋ยวเจอ สลบไปแล้วสิ
นี่เธอทำอะไรของเธออะ
เปล่านะไม่ได้ทำอะไร
นี่รู้ไหมว่าทำแบบนี้ฉันเนี่ยเกือบจะตายเลยรู้ไหม ฉันจะไปฟ้อง Chickypie ให้เล่นงานให้หนักเลย
จะฟ้องก็ฟ้องเลย
ตายใช่ไหม อยู่นี่เลยนะ
แจ็คกี้อะไรอะ
นี่ ถ้าดูตัวดีของเธอสิทำฉันอะไฟช็อตเกือบจะตายแล้วรู้ไหม
หนูเปล่านะคะ
ใช่แจ็คกี้ฉันว่านะเธออคติเกินไปเธอใส่ร้ายป้ายสีเด็กได้ยังไงอะ
เธออะอยู่ตรงเนี้ยเธอจะรับรู้อะไร
แก้มใสหนูไม่ได้ทำใช่ไหม
ไม่ทำจ้ะ
เห็นไหมล่ะถ้าเขาทำอ่ะเขาก็ต้องยอมรับนี่อย่าปรักปรำเขาเลยปะ
อ้าวรักกันมากใช่ไหมก็อยู่กันไปแล้วกันนะฉันน่ะไม่ขอยุ่งด้วยละกันจ้ะ
แก้มใสหนูไปพักก่อนเดี๋ยวฉันน่ะจะขออยู่คนเดียวก่อนนะฉันรู้สึกตาลายน่ะ
จ้า
ฉันก็ไม่อยากจะอยู่หรอกที่บ้านหลังเนี้ย เฮ้ย ไอ้พวกคนใส่หน้ากากนี่ไอ้พวกผู้คุม ฉันนึกไว้แล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กหุ่นยนต์ประหลาดเด็กน้อยแน่ๆได้กันละ เธอ Chickypie Chickypie เธอ นี่เธอตื่นก่อนเธอรีบหนีเถอะตอนเนี้ยพวกคนใส่หน้ากากอะบุกเข้ามาหน้าบ้านเธอแล้วนะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก
นี่มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงล่ะเธอดูสิฉันว่าไอ้ตัว
อะไร
ไอ้ลูกเลี้ยงของเธออะมันเป็นตัวนำไอ้พวกคนใส่หน้ากากเข้ามาในบ้านนะฉันว่าเธอรีบหนีเถอะ
รำคาญจะไปไหนก็ไปแจ็คกี้โอ้ยอย่ามา
ได้ฉันจะเป็นคนแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้เอง
รีบไปแก้เสีย เฮ้ยรำคาญเอะอะก็โวยวาย ไม่มีกลิ่นเยี่ยงใดนี่เจ้า เอ้านี่แก้มใสมีอะไรหรอ
อย่าเรียกแก้มใสไม่ชอบ
ทำไมล่ะ
ฉันเกลียดแกออกไป
อะไรอะแก้มใส
ฉันเกลียดแกออกไป
นี่แก้มใสแจ็คกี้มันพูดอะไรอะแจ็คกี้ทำอะไรเธอหรือเปล่า
เราไม่ชอบเธอ
หมายความว่าไงอะ